โห สวัสดีทุกท่านนะครับนี่อยู่ผมใน Black Kirito Dark Slayer นะครับวันนี้อยู่เกม Five Nights Freddy Fan Game Hololive นะก็ตามคำขอนะก็ เดี๋ยวตั้งค่าก่อน โอเคปกติ ไปเรามาเริ่มดีกว่า มันดู ผมไม่ค่อยชอบเกมผีเลย แต่คงไม่น่ากลัวหรอกมั้ง ตั้งภาษาไทยโอเคแนะนำที่การเล่นโอเค thank you ไหน
ฮัลโหลสวัสดี นี่ฉันคือผู้จัดการร้านเอง นายคงเป็นยามกะดึกคนใหม่สินะ งานเนี้ยนายต้องอยู่โต้รุ่งถึง6 โมงหวังว่าคงเตรียมกาแฟมาพอนะ เอาละเอาละขอต้อนรับอย่างเป็นทางการเข้าสู่โฮโลคาเฟ่ ร้านคาเฟ่ VTuber ที่มีหุ่น animatronic ที่ทันสมัยที่สุด งานของนายก็คือการดูแลความเรียบร้อยของร้านจนกว่าจะหมดเวลาทำงาน ฉันได้เตรียมแล็ปท็อปไว้ให้นายใช้ดูกล้องวงจรปิดแล้ว หวังว่ามันจะช่วยให้นายทำงานง่ายขึ้นนะ ในเวลากลางวันพวกหุ่น animatronic มีหน้าที่สร้างความบันเทิงให้กับลูกค้า ส่วนในเวลากลางคืน <laughs> พวก animatronic จะขยับเองและก็เดินไปมารอบๆร้านอย่างไม่มีเหตุผล และมันก็เป็นหน้าที่ของนายที่จะต้องคอยเฝ้าพวกเธอไม่ให้เข้ามาที่ห้องออฟฟิศ ฉันรู้ ฉันรู้ เรื่องแบบนี้มันฟังดูไม่ make sense แต่เอาน่า เรื่องแบบนี้มันเกิดขึ้นมาตั้งแต่ร้านพิซซ่าผีสิงในปี 1987 แล้ว เราคงปฏิเสธวัฒนธรรมคลาสสิกนี้ไม่ได้หรอก
หน้านี้
สิ่งที่นายควรจำคือนายห้ามไม่หุ่นพวกนั้นสัมผัสตัวนายเด็ดขาด มันเป็นกฎของร้านน่ะ ทุกการกระทำของนายจะถูกบันทึก ถ้าฉันจับได้ว่านายสัมผัสตัวหุ่น นายจะโดนไล่ออกเนื่องในข้อหาทำผิดกฎของร้าน ต่อจากนี้ฉันจะบอกเทคนิคการป้องกันตัวจากพวกหุ่นนะ อย่างแรกเลย ถ้านายเปิดคอมพิวเตอร์ นายจะเห็นปุ่มสีฟ้าบนหน้าจอ นั่นคือระบบรักษาความปลอดภัยด้วยกระแสไฟฟ้า ถ้านายกดปุ่มนี้ ระบบจะช็อตกระแสไฟฟ้าใส่หุ่นทุกตัวในห้องที่นายกำลังเปิดกล้องดูอยู่ หลังถูกช็อตพวกหุ่นก็จะกลับไปยืนที่ตำแหน่งเดิม อย่างที่สองถ้านายเห็น animatronic มายืนที่นอกห้อง นายสามารถปิดประตูได้นะ การปิดประตูค้างไว้จะกินค่าพลังงาน แต่เอ้ยอย่าเพิ่งตกใจไป เพราะนายชาร์จพลังงานเพิ่มได้ การกดที่ปุ่มสีเขียวบนหน้าจอคอมจะเป็นการชาร์จพลังงาน ระหว่างชาร์จพลังงานประตูของนายจะถูกบังคับให้เปิดเองโดยอัตโนมัติ นายจะทำอะไรรอก็ได้ ยกเว้นกดปุ่มเปิดหรือปิดประตู ถ้านายเผลอไปกดเปิดประตูตอนกำลังชาร์จแบตแล้วก็ การชาร์จพลังงานจะถูกหยุดกลางคัน เอาง่ายๆก็อย่าไปยุ่งกับประตูตอนกำลังชาร์จพลังงานก็แล้วกัน เอาล่ะ นั่นคือทั้งหมดสำหรับคืนนี้ อย่าลืมข้อตกลงล่ะ นายจะถูกไล่ออกถ้าสัมผัสตัวพวกหุ่นหรือไม่ก็โดนหุ่นสัมผัสตัว ฉันต้องไปแล้วล่ะราตรีสวัสดิ์นะ
อีเจแล้วมันมาแล้วอีเจ แล้วกูจะหนียังไงเอาปิดเนี่ยอ๋อใช่ปิดประตูได้ เฮ้ย ไม่เอาโอ้กูฟังบรรยายมึงนานมากเลยเจ๊ ไม่กูสัมผัสตัวหุ่นแต่หุ่นจะฆ่ากูแท้เดี๋ยวนะ บ้าเปล่าเนี่ย เฮ้ยมาแล้วชิโยริ โอเค เปิดเอาเปิดก่อน กดเปิดไฟไหม ก็ นั่นแหละ จากที่ฟังมาผมก็เข้าใจนะแต่ ฮะ อีเจ๊มึงเอาอีกแล้วทีนี้เอาอีกแล้ว เดี๋ยวปิด เอาจริงนะ มันไม่ได้น่ากลัวแต่เพลงมันแบบบิวอารมณ์อะ เก็ตไหม ฮ่าเก็บไว้ก่อน อ๋อตอนนี้ประมาณ 1:00ใช่ไหม ไหนวะอยู่ที่เดิม ตอนนี้มัน กูจะไม่ตายเด็ดขาดกับเกมแนวอย่างนี้ ถวายอะไรให้พวกมึงซะ โอเคเจ๊ไปละ ดูก่อน โอ้ เงียบ โอเคเพลงดี อีเจ๊เป็นอะไรกับกูเนี่ยทางเนี่ยเฮ้ย กูว่ามันไม่ มันคงอยู่นั่นแหละโอเคไว้กันก่อน แล้วมันออกมาบ่อยจังไอ้ตัวนี้เนี่ยเฮ้ยเป็นไรเนี่ย นายบอกหมอดิ เอ้ย คืนแรกชิวๆใช่ไหม แต่ไม่ให้มาหรอก เฮ้ย ฮะ โอ้โอมาทางนี้กูปิดรอเลย <laughs> สวัสดีครับ ไม่นะโอ้ไม่ โอ้พระเจ้ามึงมาสองเลยเหรอ ตัวเดียวก็ลำบากแล้วนะ เฮ้ยเดี๋ยว กดดันกูปะเนี่ย โอ้โอ โอ้โอ โอ้ไม่นะ พลังงานยังเยอะอยู่ โอ้ไม่นะ ได้โปรด please ขอร้อง ต้องช็อตสักตัวหนึ่งอะ เอาไว้ก่อนนะ โอ้ เฮ้ย ไม่เอาแน่ ไปเถอะ เปิดนะแล้วกูไปใช้พลังงานอยู่จะตายแล้วเนี่ย โอเค ไป เฮ้ย โอ้โหมันมาจริงด้วยเอาอีนี่มาอีกแล้ว เดี๋ยวนะมันหายไปหนึ่งตัวอยู่ไหน นี่มากระต่ายหายกระต่ายที่ไหนเนี่ย ยังไม่กลับไปอีกเหรอ โอเค กลับไปละเราเปิดได้โอเค รอด ตัวนี้ตัวสุดท้าย ช็อตไปซะไม่อย่ามาผมไม่ชอบนะขอไม่ให้จับ อย่า วันนี้พวกเองจะไม่ได้ ฟังเสียงกรีดร้องของข้าพเจ้าหรอกนะ น่าจะเริ่มเกมนี้มีแค่สัก เป็นอะไรกันมึงเป็นอะไรกับครูเนี่ยมึงบอกดิฮะ น้องเป็นอะไรกับผมเนี่ย เกิด คนนี้นี่น่าคืนแรกเหรอเนี่ย ปกติแม่งไม่น่ากลัวหรอก แต่ทำไมกูกลัววะ เฮ้ยฮะ ช็อตแม่งไม่ต้องแม่ ไปรับครับผม มาดิ เฮ้อ โอเคเจ๊กูปิดล็อกกูปิดดักเลยโอ้มึงมาสอง มึงจะฆ่ากูให้ได้เลยใช่ไหมเนี่ย ไม่มาทีหลังนะดูกัน คือเอาไปก่อนเฮ้ยเฮ้ยมันไม่ไป เดี๋ยวเฮ้ยมันไม่ไป อ๋อมันไม่ไป โอเคไปละ ตะกี้เห็นแบบมันไม่ไปไงตกใจเฮ้ย ตอนนี้เดี๋ยวยังไม่มายังอยู่ปกติดี ยังนั่งอยู่ปกติ มีแค่สองตัวเองคืนแรก วันนี้ก็ชิวๆอยู่ เฮ้ย กลับไปเซอร์ แล้วก็อัปเกรดพลังงานตัวเอง แค่นี้ก็ไปตายแล้วนะ โอเคกูเนี่ยวะ <laughs> ไปไกลๆเลยกูปิดรอเลย โอ้ มึงเป็นอะไรกับช่องมึงเป็นอะไรกับช่องมาสามเนี่ยเอ้ยสองสามเชี่ยอะไรล่ะ เฮ้ย แม่คุณไม่ต้องรีบก็ได้คืนแรกให้กูแบบซ้อมมือก่อน เฮ้ยไม่ต้องรีบก็ได้ ตอนนี้แหละ นี่แหละโยลี โอ้ เพลง กับบรรยากาศ เฮ้ย โอ้ มึงเพิ่งไปเมฆกูเพิ่งไล่มึงเมื่อกี้เนี่ยอ่ะมันกูว่า มันมานี่ละ กู เป็นไฟฟ้าพลังปักษา โอเคไปแล้ว พูด power โอเค กลับไปซะอย่ามาไม่เอานะ ไม่เอาพอแล้ว เจ้าของร้านไม่ให้แตะตัวหุ่น แต่มันจะแค่กูทุกตัวเนี่ย อยากรู้จังว่าโดนจัมสแกร์จะเป็นยังไงนะเราก็ไม่เอาดีกว่า เราจะไม่แตะ โอ้โห ไอตัวนี้แม่งมีประเด็นกับ รู้ไหมเนี่ย เฮ้ยหนู บ่อยไปแล้วหนูนะ มีอะไรหรือเปล่าเนี่ย โอเคกลับไปเจอปลา กูปิดดักเลยไม่ต้องมา มึงไม่ต้องอยู่กับกู โอเคนี้อ้าวไม่ พลังงานเหลือเยอะอยู่รอแค่ไอ้เนี้ย พันปักษา หรือชิโดริ ไปซานั่นแหละช็อต โอเค เราดูพฤติกรรมไอ้ตัวนี้ถ้ามันหายไปแปลว่ามันมา ใกล้ห้องเราหรือเปล่า ช่องแอร์ยังมีอะไรไหม แค่รู้สึกไอ้ตัวนี้แค่รอแค่ตัวนี้ ลองวางดิ มันไม่มามันอยู่แค่ตรงนี้ ฮะ เฮ้ย โอ้โห อย่าบอกนะ กูปิดไม่ต้องมา โอเค เฮ้ย part แรกก็รอไปกี่นาทีแล้วเนี่ย10 กว่านาทีแล้วนะ ตั้งจะยังไม่จบอีกเหรอเฮ้ยเวลาเร็วหน่อย โอ้ ไอ เทียช้าได้แม่งรีบมาอย่างเร็วเลยพวกนี้ เอาชิโดริ reboot พลังงาน ฮะไม่รู้จำไม่ได้หรอกแน่ เสียงอะไรเดิน อ๋อโอเคมันยังไม่เดินมา ชะล่าใจดีไหมเนี่ย อ๋อค้างเหรอ เฮ้ย6 โมงเร็วสิทำไมมันช้าอย่างเงี้ย ช็อตแม่ง
Wake up! Oi! Oi! Wake up!
Leave me alone!
Yeah, you, I'm talking to you, that's right. Up and at 'em, come on, come on, come on.
โอเค นะจบแล้วนะ พอแล้วนะ แล้วไม่ต้องให้เล่นแล้วนะ เดี๋ยวดูดิว่ามันมีอีกเปล่าวะ กูว่า part อะไรก็พอละเอาทีละ part ดีกว่าเนาะ บ๊ายบายไม่เล่นแล้ว พอแล้ว แล้วก็รอดเสียงแล้วฉันก็รอดแล้วด้วยจากเสียงกรี๊ดกราดไงล่ะ